ตรงด้านหน้านะคะก็จะเป็นสระปลานะคะตรงนี้จะมีปลาอยู่ ใครว่างๆก็สามารถมาให้อาหารปลาได้นะคะ ตรงด้านบนน่ะน่าจะปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจจะพาเดินไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้นะคะศาลาตรงนี้ ศาลาตรงนี้ เราสามารถเดินไปไหว้พระได้นะคะ บรรยากาศเงียบมากเลย ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยอ่ะ แต่เสียดายแบบบรรยากาศตอนนี้อากาศร้อนมากอ่ะสี่สิบกว่าองศา นะคะเดี๋ยวพาเดินไป เต้ง เดี๋ยวเรากำลังจะเดินข้ามสะพานไปนะคะ นี่สวยงามมาก นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะ ตรงนี้ด้านบนเขาปิดอยู่นะคะก็เลยอาจจะยังไม่ได้พาขึ้นไปชมด้านบนนะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ เต็ง อยู่ตรงนี้ เต็งยังไม่ได้บอกเลยว่าที่นี่คือที่ไหน ไปตัวเองต้องใกล้นิดนึงไม่ได้เอาไมค์มาด้วย โอเคแค่นี้แหละอ่ะบอกเลย ว่าวัดนี้วัดอะไรนะเขาลืมชื่อ
นี่เราก็อยู่กันที่อ่า วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคลองหนึ่งปะยังอยู่คลองหนึ่งไหม
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่
คลองเก้า ไม่รู้แหละเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ดูนะคะ
นี้เราก็อยู่เส้นนครนายก
แต่ที่แน่ก็อยู่ตรงเส้นไปนครนายกนะคะ พอดีว่าเราไปตลาดอารียาลามานะคะเราก็เลยมาแวะขากลับนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะเงียบสงบ ตรงศาลาด้านนี้นะคะอยู่ที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะศาลาที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สามารถมาขอพรได้นะคะ บรรยากาศก็จะร่มรื่นมากเลย นี่ ตรงนี้ก็สามารถเดินไปได้นะ แดดร้อนมาก
ร้อนมาก
ประมาณสี่สองป่ะสิบเอ็ดสี่สอง
สอง
ประมาณนั้น แต่ว่าคนก็เข้ามาได้เรื่อยๆนะ อ๋อตรงนี้ ปิดทองฝังลูกนิมิต ตัวนี้ก็กราบพระได้นะคะ
คลิปนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์และฝากติดตามช่องเด็กอ้วนพาเที่ยวด้วยนะครับ คลิปนี้เราพามาดูวัดกันที่
วัดป่าเจริญราษฎร์นะคะ
วัดป่าเจริญราษฎร์ อยู่ที่อ่า ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ แต่ยังไงคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย